ดีครับท่านผู้ชม ถ้าพบกับผมอีกครั้งแสดงว่าผมจะมาแกล้งน้องชายเช่นเดิม ซึ่งเมื่อวานเอเลียสได้ไปดูหนังที่โรงหนังมา และมันคือหนังสยองขวัญ และนั่นคือการที่เราจะแกล้ง ซึ่งเราจะให้ไอ้คริสแต่งตัวเป็นตัวละครนั้นที่เขากลัว และติดตามเอเลียสไปทุกที่ ซึ่งภารกิจแรกคือไปปลุกเอเลียส แต่ก่อนจะไปนั้นมาดูว่าเอเลียสเขากลัวอะไรกันแน่
หวัดดี
และนี่คือสิ่งที่เขากลัวและใครอยู่ในนี้ล่ะ คริสตัน นี่คือภารกิจของนายคริสตัน พร้อมหรือยัง
เฮ้ยพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาล่ะทั้งนั้นเราไปทำภารกิจแรกกันเลย แต่ก่อนจะไปต้องโชว์ความพร้อมสักนิดนึง
ถ้าแกงหำพิฆาต
ขอโทษน้องชาย เอาล่ะภารกิจแรกไปปลุกเอเลียสกันเลย
มึงตามมาได้ไงวะ
โอ้ตายแล้วเอเลียส ผมได้ยินเสียงมาถึงตรงนี้เลย เขาคงจะกลัวแบบสุดขีดเลย เป็นไงบ้าง
คือแบบว่าเอเลียสมันร้องดังมากเลย
เฮ้ยร้องเสียงหลงเลยใช่ไหม เราจะเข้าไปดูมันดีกว่า ตามมาทำไม
แล้วจะเข้าไปดูด้วยน่ะ
ไม่ได้คิดตั้งมึงจะบ้าไปแล้วเหรอ ไม่ได้นะแผนของเราจะล่มเข้าใจไหม นายต้องเข้าใจไว้ด้วย
โอเค
เอเลียสเป็นยังไงบ้าง
เดิน
เอเลียส
ว่าไง
นายโอเคไหม
ไม่เว้ย
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
โอเคไป เอเลียสเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอกออกมา เอเลียส
ไม่เว้ยไม่
มันสายแล้วเอเลียสตื่นเถอะ
เบนมีตัวประหลาดโผล่มา
ตัวประหลาดอะไรเอเลียส
ไอตัวที่เราไปดูเมื่อวันโผล่ขึ้นมาจะกัดหำกู มึงต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยมันมาจริงๆเว้ยกูจะไม่ยอมลุกออกจากที่นอนเด็ดขาดเลย
อะไรของมัน กูไม่รู้ว่ามึงพูดเรื่องอะไร
มึงไม่เข้าใจหรอกไอเบน
คือกูจะบอกว่ามันไม่มีจริงนะเอเลียส มันก็แค่ภาพยนตร์
มึงไม่เจอกับตาไม่รู้หรอกบักข้าวขวเบน
เอเลียสตั้งสติและลุกขึ้นมาซะ นายอาจจะฝันไปก็ได้
มึงอย่ามากิ้งกอกหลอกกูซะยาก
กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้วเอเลียส
เออกูเชื่อมึงก็ได้บักข้าวขว
น้องชายของฉันคงเสียสติไปแล้ว เอเลียสนายต้องลุกจากที่นอน ไม่งั้นจะยกเตียงไปโรงพยาบาลบ้า
กูไม่ได้บ้าเข้าใจไหม
หยุดพูดเลยเอเลียส คนบ้าที่ไหน บอกว่าตัวเองดีแล้ว สรุปแล้วนายฝันไปแค่นั้นเอง มันอาจเป็นผลข้างเคียงจากการชักว่าวของนายก็ได้ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นซะ
ให้กูชักว่าวก่อน
คงไม่นานหรอกเพราะนายชัก3 วิก็เสร็จแล้ว
มันมาอีกแล้ว มึงต้องเชื่อกูเบน ช่วยกูด้วย เบน
คริสตัน รอจนกว่ามันจะเปิดม่าน
โอเค
คุณตำรวจครับคุณต้องเชื่อผมนะมันออกมามันจะสวบหำผมเมื่อกี้มันจะกัดดากผมตอนอยู่ในห้องน้ำ
เข้ามาแล้ว
ไอ้บอยแมวซอใครนะ
และแค่นั้นมันยังไม่พอสำหรับเอเลียส เราจะเพิ่มเป็น2 คนเลย ทีนี้เราก็จะมีปีศาจอยู่ตั้ง2 ตัว
ว่าไงเพื่อน
เขาคือเพื่อนนายใช่ไหม
ใช่เขาคือเพื่อนฉันเอง
บอกเขาเข้ามาเลย
ให้เพื่อนมานี่เลย
จะรอดไหมเนี่ย ฉันว่าเหมือนทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นสีผิว ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ แต่เอเลียสเขาจับผิดไม่ได้หรอก เพราะเขาจบแค่อนุบาล2เอาก้อยกับปอมแรกออก เอาล่ะเราไปทำภารกิจกันต่อเลยดีกว่า หาหมวดแน่มึงเอเลียส
ลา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  แม่งเอ้ยไม่ตั้งสองตัวเลย ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
จะเอ๋
กระป๋อมไง
ตอนนี้มีปีศาจอยู่ในกระโปรงท้ายรถของเขา มันต้องแจ่มแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ย
นายต้องโดนที่กินตับ นายต้องโดนแน่นอน
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ตำบักหุ่งเฟรนช์ฟรายมาแล้วครับ
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
นี่ครับ กินให้อร่อยนะครับ
บาดจะ ไม่อยู่แล้ว เหี้ย
เราจะทำยังไงต่อดี เราก็คงต้องตามเข้าไปเรื่อยๆ เราคงได้ช็อตเด็ดๆเยอะเลย เมื่อกี้เอเลียสไม่สนใจตำบักหุ่งเลย มันช่างเป็นการแกล้งที่ดี เฮ้ย อ๋อ เอเลียสโทรมา
เบน วันนี้มันมีปีศาจตามกูไปทั่วเลยเว้ยเบน
อีกแล้วเอเลียส
จริงๆนะเว้ย
เอเลียสมันมีซะที่ไหนเล่า ตอนนี้นายอยู่ไหนเอเลียส เดี๋ยวฉันจะไปหานาย
ตอนนี้กูอยู่บนรถใกล้ๆกับร้านขายเนื้อกระป๋อม กูจะไปกินก้อยกระป๋อมกับเพื่อน มันน่าจะไม่ตามกูไปหรอก อ้าวพระเจ้า อ้าว แม่งอ่ะ มันมาอีกแล้ว เบนช่วยกูด้วย
เอเลียสไม่ต้องห่วง นั่นคือคริสตันเอง
อะไรนะ